最新のテクノロジーについて話すとき。
เพราะความสนใจและชื่นชอบในการเขียนตัวอักษรและไวยากรณ์ญี่ปุ่น กันหรือคฑาณัฐ เมธชนันจึงมักใช้เวลาว่างไปกับการเขียนการอ่านและหาความรู้ใหม่ๆในสิ่งที่เขาสนใจอยู่เสมอ
อนาคตผมอยากเป็นนักแปลผมสนใจภาษาจีนก่อนแล้วค่อยมาเรียนภาษาญี่ปุ่นดีใจครับที่ได้เห็นตัวอักษรมากมายที่ผมไม่รู้
จากความสนใจกลายเป็นความใส่ใจและตั้งใจศึกษาด้วยตัวเองอย่างจริงจัง โดยได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวที่มองเห็นประโยชน์และต่อยอดในสิ่งที่การสนใจได้อย่างเหมาะสม
เขาขอไปเรียนเองเรื่องภาษาจีนนะครับผมไปญี่ปุ่นไปซื้อชุดนอนที่มันมีภาษาญี่ปุ่นเขาบอกเอ๊ะมันเหมือนกับภาษาจีนเขาก็เลยคิดว่าน่าจะศึกษาคู่ขนานไปด้วยถ้าเขาสนใจก็พยายามที่จะซื้อหนังสือให้นะครับ
ความเข้าใจและเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดคือสิ่งพิเศษที่กันได้รับจากคนในครอบครัวเป็นพลังที่คอยสนับสนุนซึ่งทำให้กันสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจนสามารถเป็นตัวแทนโรงเรียนเข้าแข่งขันและติดอันดับ1 ใน 10 ของประเทศโครงการเพชรยอดมงกุฎภาษาญี่ปุ่น
บอกน้องว่าไม่ต้องคาดหวังมากในการดูแลตั้งแนวความคิดเลยว่าเราเข้าใจแต่ไม่เอาใจ
ภูมิใจค่ะที่นักเรียนเรียนรู้ซึ่งการเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องเกิดในห้องเรียนสำคัญที่สุดคือตัวเด็กเองเด็กพิเศษนะคะเข้าใจนี่คือคำที่สำคัญมาก
สำหรับกันออทิสติกอาจจะเป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดแต่เขาสามารถก้าวข้ามสิ่งนั้นได้ด้วยความรักความเข้าใจของครอบครัวและคนรอบข้างที่จะช่วยเติมเต็มความฝันที่กันอยากจะให้เกิดขึ้นในอนาคต
เขาอยากเป็นนักแปลมืออาชีพก็จะพยายามสนับสนุนเขาเป็นถึงที่สุดพ่อแม่ คือกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับลูก